สรุป อีฟรักพี่หรือรักเงินกันแน่
20,000เหรอ
อีฟพูดแบบนี้ แสดงว่าอีฟเห็นเงินดีกว่าพี่ใช่ไหม
ใช่ อีฟเห็นเงินดีกว่าพี่ พี่เดีย เงินเก็บเราก็เหลือไม่เยอะแล้วนะพี่ เดือนหน้าก็ต้องจ่ายค่าเทอมลูกอีก
แล้วอีฟจะให้พี่ทำยังไง ทุกวันนี้พี่ก็ปลูกผักเก็บผักไปขาย อีฟก็ช่วยกันประหยัดประหยัดหน่อยละกัน
หนูไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลยนะพี่ เมื่อก่อนตอนที่พี่มาขอหนูแต่งงาน พี่จะให้หนูอยู่อย่างสุขสบายไม่ใช่หรอ พี่เดีย พี่ลองไปหางานทำในเมืองดูไหม เผื่ออะไรอะไรมันดีขึ้น
แล้วทุกวันนี้มันไม่สุขสบายตรงไหน สรุป อีฟรักพี่หรือรักเงินกันแน่
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่
ความรักของพี่ไม่ได้อยู่ที่เงิน
พี่เดีย พี่เดีย พี่
อีฟ นี่เธอจะไปไหนเหรอ
อ๋อ ฉันเพิ่งกลับมาจากตลาดน่ะ นี่แคทกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ สวยขึ้นนะเนี่ย กลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ
ใช่กลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พอดีว่าฉันใช้วันหยุดพักร้อนกลับมาพักผ่อนที่บ้านน่ะ
อืม ก็ดีเนาะ มีเวลาก็กลับมาบ้าน ชอบได้ยินพ่อแม่แคทบ่นคิดถึงแคทน่ะ
เออแล้วนี่พี่เดียล่ะ วันนี้พี่เดียไม่ได้ไปตลาดกับเธอเหรอ
อ๋อ พี่เดียน่ะเหรอ ไปจ่ายค่าเทอมที่โรงเรียนนู่น
สงสัยลูกพวกเธอสองคนนี้คงซนน่าดูเลยสิเนาะ
ใช่ กำลังซนเลยแหละ เออ แคท บริษัทที่แคททำงานอยู่ เขายังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่ไหมอ่ะ
เห็นว่าตอนนี้ที่บริษัท ประกาศรับสมัครพนักงานบัญชีนะ
หรอ
เอออีฟ นี่เธอเรียนจบบัญชีมานี่ เธอลองไปสมัครดูไหมล่ะ เขาให้เงินเดือนอะเดือนละ20,000เลยนะ
20,000เหรอ ฉันก็อยากไปนะ แต่มันไกลบ้านเราอะ แถมยังอยู่ตั้งกรุงเทพเลย
อีฟ นี่เธอก็รู้ว่าแถวบ้านเราอะงานก็น้อย ทางเลือกก็ไม่ค่อยจะมีอีก ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบเนี้ย มีใครบ้างที่จะไม่ต้องใช้เงิน เธอก็ลองกลับไปคิดดูดีๆแล้วกันนะ ไหนลูกที่กำลังจะโตอีก ทุกอย่างอะต้องใช้เงินกันทั้งนั้น ยังไงอะเธอก็ลองกลับไปคุยกับพี่เดียดูแล้วกัน
อืม
งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ ยังไงเธอก็ลองคิดดูดีๆแล้วกัน
พี่เดีย อีฟคิดว่าอีฟจะไปทำงานที่กรุงเทพ
อีฟพูดว่าอะไรนะ
อีฟบอกว่าอีฟจะไปทำงานที่กรุงเทพน่ะ
ทำไมล่ะอีฟ ทำไมต้องไปด้วย อยู่บ้านเรามันก็ดีแล้วไง
ดีตรงไหนพี่ พี่ลองเปิดตาให้กว้าง แล้วมองไปดูรอบๆนะ วันๆพี่เอาแต่ปลูกผัก รับจ้างตัดหญ้า เงินเก็บก็ไม่มี อีฟคิดว่าถ้ายังเป็นแบบเนี้ย อีฟมองไม่เห็นอนาคตครอบครัวของเราเลยนะ
อีฟพูดแบบนี้ แสดงว่าอีฟเห็นเงินดีกว่าพี่ใช่ไหม
ใช่ อีฟเห็นเงินดีกว่าพี่ เพราะว่าพี่ไม่ให้ความสำคัญอนาคตของอีฟแล้วก็กับลูกเลย พี่เอาแต่พูดว่าเงินไม่สำคัญ แล้วทำไมพี่จะต้องมานั่งปลูกผักเอาไปขาย แล้วก็มารับจ้างอยู่แบบนี้ล่ะ
พี่ก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบพอเพียงไงอีฟ
ใช้ชีวิตพอเพียงงั้นเหรอ แค่ค่าเทอมลูก พี่ยังต้องอดมื้อกินมื้อ เนี่ยนะ ใช้ชีวิตพอเพียง ถ้าพี่ไม่คิดจะทำอะไรเพื่อใครอ่ะ พี่อย่ามีลูกมีเมียเลย อย่าให้ใครต้องมาใช้ชีวิตลำบากตรากตรำแบบนี้เลยนะ
อีฟ พอได้แล้ว อีฟคิดว่าเงินคือทุกอย่างของชีวิตเลยเหรอ ตายไป มันเอาไปได้ไหม พี่ว่า อีฟหมดรักพี่แล้วมากกว่า
อีฟคิดผิดจริงๆ ที่แต่งงานกับพี่ เพราะว่าพี่ไม่คิดถึงอนาคตข้างหน้าของครอบครัวเราเลย พี่ฟังให้ดีนะ ชีวิตคนเราทุกคน ไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตาย ก็ต้องใช้เงินกันทั้งนั้น พี่ยังมีหน้ามาบอกอีกว่า เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต พี่ลองคิดดูให้ดีนะ ทุกวันนี้มีอะไรที่ไม่ใช้เงินซื้อ ฉันไม่ได้เห็นเงินดีกว่าพี่ ฉันแค่อยากให้พี่พยายามเพื่อครอบครัวของเรามากกว่านี้ แค่นั้นเอง ก่อนที่พี่คิดจะพูด ว่าเงินมันไม่สำคัญ พี่ลองมองความเป็นจริงก่อนไหม คนอื่นเขามีรถแอร์เย็นๆให้ขับ มีบ้านหลังใหญ่ๆให้อยู่ แล้วแบบเนี้ย พี่ยังคิดว่าเงินมันไม่สำคัญอยู่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนังสั้นเรื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการใช้ชีวิตทางด้านการเงิน ยังไงอย่าลืมวางแผนด้านการเงินของครอบครัวตัวเองให้ดีนะครับ
ใช่ค่ะ การเงินที่ดีของครอบครัวคือรากฐานที่ดีของชีวิตนะคะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย